เราจะพาไปดูไดโนเสาร์ค่ะ และก็ไดโนเสาร์บุกจังหวัดนครราชสีมานะคะ กลับมาอีกครั้งกับการผจญภัยในดินแดนไดโนเสาร์ค่ะ ระหว่างวันที่ 6 ถึง 29 กันยายนนี้ค่ะ ที่ลานมอปาร์คชั้น 1 และบริเวณหน้าห้าง The Mall Korat ก็มีการจัดกิจกรรมเหล่าบรรดาดินแดนไดโนเสาร์นะคะ เชิญชวนน้องๆ หนูๆ ได้ร่วมมาสัมผัสประสบการณ์ตื่นตาตื่นใจไปกับฝูงไดโนเสาร์ยักษ์ค่ะ ขนาดสมจริงกว่า 20 ตัว เคลื่อนไหวแล้วก็มีเสียงร้องเหมือนจริงมากเลยนะคะ เรียกได้ว่าได้ถึงบรรยากาศโลกยุคดึกดำบรรพ์สุดๆ ค่ะ กิจกรรมก็มีสนุกกับการขี่ไดโนเสาร์ด้วยนะคะ การเลือกซื้อสินค้าของเล่นไดโนเสาร์มากมาย ที่ยกขบวนมาสร้างความสุขถึงจังหวัดนครราชสีมาค่ะ และพิเศษภายในงานนะคะ น้องๆ หนูๆ เนี่ยจะพบกับกิจกรรม Dino Meet and Greet ค่ะ ไดโนเสาร์เดินได้ออกมาทักทายเด็กๆ ทั่วห้างเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะก็เปิดโอกาสให้กับทุกคนเนี่ยได้ร่วมถ่ายรูปแล้วก็สัมผัสอย่างใกล้ชิด โดยเข้าชมงานได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกานะคะ แต่ในช่วงเสาร์อาทิตย์วันหยุดเนี่ยนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาจนถึงเวลา 21 นาฬิกา ค่าบัตรเข้าชมงานนะคะ เด็กและผู้ใหญ่ราคา 100 บาทค่ะ เด็กที่มีส่วนสูง 91 เซนติเมตรถึง 120 เซนติเมตร อันนี้ราคา 50 บาทนะคะ ส่วนเด็กที่มีความสูงต่ำกว่า 90 เซนติเมตรเนี่ยเข้าชมฟรีเลยนะคะ โดยงานจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 6 ถึง 29 กันยายน 2567 นี้ค่ะ